คลิปนี้จะเป็นคลิปเกี่ยวกับ การหาขนาดหม้อแปลง และสายประธานเข้าอาคาร จะเป็นยังไงบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ อาคารที่พักอาศัยหลังหนึ่ง ประกอบด้วยตู้โหลดย่อยดังนี้ ที่ชั้นหนึ่งเป็นตู้ LP สำหรับจ่ายโหลดส่วนกลางทั้งหมด มีตู้ P1 จ่ายไฟให้เฉพาะห้องพักชั้นหนึ่ง ตู้ LP2 จ่ายไฟให้กับเฉพาะห้องพักชั้น 2 ตู้ LP3 จ่ายไฟให้กับเฉพาะห้องพักชั้น 3 และตู้ LP4 จ่ายไฟให้กับเฉพาะห้องพักชั้น 4 ตู้ MDB รับไฟมาจากเขตการไฟฟ้าภูมิภาค จงหาขนาดหม้อแปลง และขนาดสายประธานเข้าอาคาร ใช้สาย IEC 01 ติดตั้งแบบกลุ่มที่ 4 ในการหาขนาดหม้อแปลง ก็ให้เราไปรวมโหลดที่จะใช้ไฟฟ้าทั้งหมดออกมาก่อนเลยค่ะ จากข้อมูลในตารางโหลดของแต่ละตู้ ก็จะมีผลรวมดังนี้ที่ตู้แผงย่อยส่วนกลาง ที่ตู้ LP1 เป็นโหลดในห้องพักของชั้น 1 ทั้งหมด และที่ตู้โหลดชั้นอื่น ๆ ที่จ่ายไฟให้กับห้องพักแต่ละชั้นก็มีขนาดโหลดเท่ากันทั้งหมด มีเผื่อโหลดสำรองไว้เล็กน้อย เมื่อได้ผลรวมของโหลดแต่ละตู้แล้ว ก็ให้เราเอาค่าโหลดรวมกันที่เฟส A ก็จะได้ 142 kVA และเฟสอื่น ๆ ก็ให้รวมกันออกมาแบบเดียวกันค่ะ เมื่อเอาทั้ง 3 เฟสมารวมกันก็จะได้ขนาดโหลดทั้งหมดเป็น 425 kVA เราก็สามารถเอาค่านี้ไปหาขนาดหม้อแปลงได้ ซึ่งเป็นวิธีคิดแบบโหลด 100%คูณ 1.25 ก็จะได้ 532 kVA ก็เลือกหม้อแปลงเป็นขนาด 500 kVA ค่ะ แต่ในความเป็นจริงแล้ว ในอาคารอาจจะไม่ได้เปิดอุปกรณ์ไฟฟ้าทั้งหมดพร้อมกัน 100%ก็ได้ ดังนั้นเราอาจจะไม่ได้คิดจากจำนวนโหลดทั้งหมดที่มี แต่จะคิดจากการใช้งานจริงในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่ง เรียกว่า Demand Factor หรือค่าความต้องการการใช้ไฟฟ้า เพื่อความเหมาะสมที่จะกำหนดไม่ให้ลดค่าโหลดลงจนต่ำเกินไป ทางวสท จึงกำหนดค่ากลางขึ้นมา เพื่อใช้เป็นค่าคำนวณขั้นต่ำสุดที่ยอมให้ลดขนาดโหลดลงได้ โดยจะแบ่งเป็นประเภทไว้ ซึ่งหลักการใช้ Demand Factor ของแต่ละหัวข้อนั้น ก็ให้เพื่อนๆไปศึกษาวิธีใช้เพิ่มเติมในแต่ละหัวข้อเองนะคะ เพราะจะมีวิธีใช้แตกต่างกันออกไปในแต่ละหัวข้อ และยังแบ่งเป็นการใช้งานของแต่ละอาคารคนละแบบอีกด้วย ในตัวอย่างนี้ที่โหลดแสงสว่างทั้งอาคารเขาก็รวมโหลดออกมาได้ 97 kVA คิด Demand Factor แล้วเหลือ 35.92 kVA ที่โหลดเต้ารับรวมทั้งหมด 53.28 kVA ไม่ได้ลด Demand Factor เพราะอยู่ในหมวดที่อยู่อาศัย เครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วไป ในข้อนี้มีเฉพาะเครื่องทำน้ำอุ่น รวมทั้งอาคารได้ 168 kVA คิด Demand Factor แล้วเหลือ 47.25 kVA สุดท้ายโหลดปรับอากาศรวมทั้งอาคารได้ 81.6 kVA ในตารางที่อยู่อาศัยให้คิด demand ของแอร์เป็น 100% เลย ก็คือไม่ลดขนาดโหลดแอร์นั่นเอง เมื่อได้ขนาด kVA ที่สามารถลดลงไปได้ทั้งหมดแล้ว ก็ให้เอามารวมกันได้ 218 kVA ถ้าเทียบกันที่ Full Load ค่า Demand Factor จะอยู่ที่ 51% ถึงจะได้ขนาดนี้ออกมา นั่นหมายถึงความต้องการใช้ไฟฟ้าจริงอยู่ที่ 51% ของ Full Load เท่านั้น ดังนั้นเราจึงไม่จำเป็นต้องคิดขนาดหม้อแปลงที่ Full Load นั่นเอง สามารถนำเอาค่านี้ไปหาขนาดหม้อแปลงได้จาก คูณ 1.25 ได้ 273 kVA เลือกหม้อแปลงขนาด 315 kVA เพื่อนๆพอจะเห็นความแตกต่างของทั้งสองแบบหรือยังคะ เมื่อทราบขนาดหม้อแปลงแล้ว ก็ให้เราไปหาขนาดสายประธานได้เลยค่ะ ไปที่โปรแกรม คลิก Wiring เลือกกลุ่มติดตั้ง เลือกกลุ่มที่ 4 คลิกสายป้อน เลือกสายประธาน ไปเปลี่ยนหน่วยของโหลด เลือก kVA คลิกที่โหลด เลือกหม้อแปลงขนาด 315 kVA คลิกเลือกสาย เลือกสาย IEC 01 เสร็จแล้วคลิกโอเค ก็จะได้ขนาดสายประธานในอากาศออกมา ขนาด 185 สแควร์มิล จบข่าว